มาแล้ว ขอบคุณขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวันอีกครั้งหนึ่งและสวัสดีแขกรับเชิญสวัสดีครับคุณธนาธร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
เอ่อ กลัวเหรอ
อะไรนะ
กลัวร้องเพลง
<laughs> พร้อมมาก
โอ้ค่ะ
เพราะมากหรือพร้อมมาก
พร้อมมากครับ
กีตาร์มาไหม
ไม่ได้เอามาแต่เมื่อวานถึงกับประชุมครอบครัวกันเลยทีเดียว
ว่าจะร้องเพลงอะไร
ว่า
ว่าจะร้องเพลงอะไร
ดีอะ
ประชุมครอบครัวเลยเหรอ
พอดีเมื่อวานนัดทานข้าวกับคุณแม่แล้วก็พี่น้องก็ทานข้าวเย็นกันแล้วพอทานข้าวเย็นเสร็จก็ทุกคนก็ช่วยกันแนะนำเพลงซีเรียสมากว่าวันนี้ร้องเพลงอะไรดี
เอาได้บทสรุปไหม
ได้บทสรุปแล้ว
มีการโหวตไหม
ไม่โหวตเป็นเอกฉันท์
เป็นเอกฉันท์เลยเหรอ
ในครอบครัว
ในครอบครัวเอาคุณต้องจริงจังกับทุกเรื่องไหมเนี่ยคุณธนาธรฮะ
คือคือคือเมื่อวานก็ตลกมากนะคือเมื่อวานเนี่ยพอดีมีนัดกินข้าวในในสมาชิกในครอบครัวกันพอดีแล้วก็ถามว่าเอ้ยสัญญากับพี่ยุทธไว้
อืม อืม
กับคุณไบร์ทไว้ต้องทำยังไง
อืม
ผมก็โอ้โหยังไม่ได้เตรียมตัวเลยเขาก็นั่ง list เพลงเลยว่ามีเพลงอะไร
เออ
ทุกคนก็ช่วยกันอย่างสนุกสนานเมื่อวาน
เออ
ค่ะ
เอาไม่มีใครห้ามใช่ไหม
เขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่าร้องเลย
อ่ะ
แม่ก็บอก
แม่คุณแม่บอกเหรอ
ใช่
อ่ะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อ่ะคุณต้องร้องเต้นล่ะ
<laughs> โอ้เต้นผ่านดีกว่าฮะ
เอาคุณสัญญาไว้นะ
ร้องไงร้องไง
คุณธนาธรพูดไว้เรื่องเต้นด้วยค่ะ
ได้เดี๋ยวเต้นนิดหน่อยเดี๋ยวเต้นให้เข้ากับเนื้อร้องนิดหน่อยพอไหว
เต้นให้เข้าเรือร้องเอาอย่าเครียดจะเต้นหรือยัง
<laughs>
อย่าเครียด
อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วอ่าคุณต้องเฉลยก่อนว่าอ่าทางบ้านคุณครอบครัวคุณเนี่ยลงมติว่าอะไร
สักขีแม่ปิง
อื
อ่าแม่น้ำปิงไหลผ่านลำพูนใช่ไหม
ม
และเชียงใหม่
และเชียงใหม่สักขีแม่ปิงคือธนาธรเนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ
ฮะสักขีแม่ปิง
ภรรยาผมเป็นคนเชียงใหม่ผมก็รักเชียงใหม่เหมือนกัน
อืม
อ๋อภรรยาเป็นคนเชียงใหม่เหรอ
ใช่
อ๋อเอายืนไหมยืนไหมเพื่อความมั่นใจ
โอเคครับ
อ่ะอ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเพื่อความมั่นใจฮะน้องไบร์ท
หา
ให้ความมั่นใจมือเย็นอีกแล้ว
โอ้ยมือเย็นอีกแล้วอ่ะ ไม่เชื่อลองจับดูไม่เชื่อไม่เชื่อคุณมา
คุณธนาธรสู้ๆค่ะ อ๋อ มือเย็นจริงด้วย
เออพูดมาตั้งนานไม่เหงื่อออกมือที่ตอนนี้มือเย็น
ไม่เย็น มือเย็นละพอจะร้องเพลงมือเย็นขึ้นมาเลยอ่ะ
สักขีแม่ปิงอ่าเนื่องจากคุณบอกคุณจะเต้นไปด้วยแต่เพลงมันช้าคุณต้องออกลีลานิดหน่อย
ใช่
อ่า
ตรงนู้นไหมคะ
อ่าต้องเดี๋ยวเขาจะเขินเกินไปตรงนี้ก็พอ
ถ้าคุณ ไบร์ทร้องได้ก็มาร้องด้วยกันก็ได้นะครับ
อ่าคุณร้องได้ไหมเนื้อซ้อม
ผมร้องได้
เราไม่ได้ค่ะ
มาหรือยัง
ซ้อมได้คือเพลงนี้
เนื้อเนื้อต้องการไหม
ไม่ต้องการ
ต้องการเนื้อไหมคะ ไม่ต้องการเนื้อ
ฮะเอาสักขีแม่ปิงมาพี่ต้องการพี่จะดูว่าเขาร้องผิดไหม
โอเคโอ้โหมือเย็นเลย
โอ้มือเย็นเฉียบเลยอ่าณขณะนี้ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเพลงที่มาเหนือความคาดหมายจริงๆสักขีแม่ปิงอาใจเย็นๆอุยตายมันจะออกมาแนวหวานขนาดไหนเนี่ย ไม่อยากจะคิดจริงๆเคยร้องเพลงนี้จีบภรรยาไหม
นิดหน่อย
นี่
โอ้กุศลดลพี่มาพบเจ้า ใจพี่ยังร้อนเผาความรักลุ่มเล้าคลั่งไคล้ น้ำคำ ของคนเมืองใต้ จะจริงแท้แค่ไหนสาวเชียงใหม่คนใครทวิน ชีพสลายยังไม่คลายรักเจ้า จริงดังใจหรือเปล่า วันเกรงเคลือบเอาที่ลิ้น รักจริงเพียงหัวใจแด่ดิน ไม่วายเว้นทวิน มีสิ้นความรักได้เลย น้ำปิงล้นฝั่ง ดังรักพี่เปี่ยมฤดีแล้วเจ้าเอ๋ย แล้วคงละเลย ไม่เหมือนเอ่ยโอ้สามเชยไม่เคยแหนงนาย หน่อยจะครานนานกลับกลายหายชื่น พี่ไม่ไปไหนอื่นจะขอชื่นรักอย่างนี้ อุ๊ยตายอายเขาบ้างสิพี่ จูฝากรักสักทีไว้เป็นสักขีแม่ปิง
โอ้ <laughs> เอาอีกรอบหนึ่งไหมคะ
พอแล้วครับแค่นี้ก็
อ่าอ่านั่งนั่งหน้าเก้าอี้มา
รอบเดียวก็
เออ
เยอะเกินไปแล้วครับ
เออภรรยาได้ซ้อมร้องให้ภรรยาฟังหรือยัง
อะไรนะฮะ
ภรรยา
ไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อม
เอาภรรยาเขาบอกว่าผ่านไหม
ก็พอได้อยู่พอได้อยู่
เอาเพลงนี้มันจะมีความแม่แงแม่งอะไรนะ
พ่อแง่แม่งอน
พ่อแง่แม่งอนนิดหน่อย
แน่นอน
ใช่ไหม
ครับครับ
อืม
อันนี้หวานที่สุดเท่าที่คุณมีแล้วเหรอ
<laughs> ก็ เพลงนี้ผมว่าความหมายมันดีนะฮะคือในแง่ของว่า
อืม
เออมัน มันเป็นเพลงเออเป็นเพลงคู่เนาะจริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่า
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีสุภาพสตรีมาร้องด้วยเนี่ยก็จะเป็นเพลงคู่นะ
อืม
อืม
ครับซึ่งมีลูกหยอด
อืม
นะครับมีหยอดกันไปหยอดกันมา
อืม
อืม
มีถามหาความจริงใจของฝ่ายชาย
อืม อืม
อืม
นะครับแล้วก็เป็นเเพลงที่มันยึดโยงกับ ภูมิประเทศ
อืม
ของภาคเหนือ
อืม
นะฮะ
แล้วยังไงต่อ อ๋อเลือกมาเพราะ
ก็เลยมีความ
ก็จบแล้ว
ความหมายดี
หมายค่ะก็เลยมีความหมายดี
เอ อ นี่ โอ้ยตาย อายเข้าบางสิพี่ จูบฝากรักสักที ไว้เป็นสักขีแม่ปิง อย่างนี้ใช่ไหม
พี่ลองคู่คุณธนาธรหน่อยไหมคะ
ครับ
ถ้าพี่ร้องคู่อ่ะ
ใช่
ไม่ใช่ซีรีส์วายนะ
<laughs>
ว่า อ่ะท่านผู้ชม เอาตามคำขอสักเพลงไหม
ค่ะ
อะไรนะ
ตามท่านผู้ชมขอ
อา ให้คุณผู้ชมขอหน่อย
ผู้คนเขาขอ
เอาคุณบอกว่า
ไม่ได้ไม่ได้หมดเวลาแล้ว
ยังไม่หมดเลยค่ะ
ผมไม่หมด คุณร้อง Let It Be ได้ไหม
อะไรนะครับ
Let It Be
Let it be
เออ
ร้องได้
นั่นไงเห็นไหม Beatles
ไม่ไม่ไม่มันเดี๋ยว สาระอีกเยอะ
ฮะ
สาระ ผู้ชมก็รอฟังอีกเยอะ
ไม่มีแล้วคุณจะพูดอะไรอีก
เออตอนนี้เขามีแต่คนบอกให้ร้องเพลงแล้วค่ะ
โอ้โหพอแล้วฮะเพลงเดียว
คุณจะพูดอะไรอีก อ่ะคุยกันมาชั่วโมงกว่านี่เต็มไปด้วย
เอาไปร้องเพลง
ทำตามสัญญาแล้วครับทำตามสัญญาแล้ว
สาระแล้วเนี่ย
เพลง Let It
ไม่ตะกี้หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> รอบหน้าดีกว่ารอบหน้า
เต้นน่ะ
เมื่อกี้เต้นไปแล้ว เมื่อกี้ก็
ยืนเป็นอย่างนี้เต้นยังไง
อุ๊ยตาย ว่า
ไอ้ดนตรีมา ออกลีลาสักนิดหน่อยวะ โอ้ยโทษ
เฮ้ย
ลืม ดนตรีมา เอามันแค่ออกลีลานิดนึง
ต้องทำจริงเหรอ
จริงสิ เอาคุณสัญญาไว้วันนั้นจะให้ผมเปิดคลิปไหม
<laughs> คุณธนาธรหน้าแดง <laughs> หน้าแดงเลย
นิดนึง เฮ้ยเขาทำได้เว้ย
ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอดชู สัญญามันรักแท้แต่เธอจริงๆ
เอา โอ้โห ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับทั้งสองท่านครับ
ผมก็ไม่คิดว่าจะทำให้ขนาดนี้
<laughs> ก็ฝาก
อ่ะ น่าเสียดายที่มุกดาหารไม่ชนะ เพราะคุณเป็นสัญญาไว้ที่ร้านน่ะ
อ๋อ
เที่ยวไปสัญญาไว้จำได้ไหม
<laughs> ครับผมก็เวลาเจอกับทางประชาชนหรือสมาชิกพรรคเขาก็ชอบมาแซว นะครับซึ่งก็อย่างที่กล่าวครั้งที่แล้วนะถ้าเกิดว่า
อืม
ไอ้ร้องเพลงไปเนี่ยมันจะเป็นไอ้มหรสพนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะผิดกฎเลือกตั้ง
อืม คุณเชื่อผมเถอะ ถ้าเป็นคุณร้องเนี่ยไม่มีใครเอาผิดคุณได้หรอก เออ
<laughs> เราก็เลย
เออไว้วันไหนนัดทานข้าวกัน เพื่อจะคุยแบบ off record
ครับครับ
แล้วถึงเวลาคุณร้องเพลง เพราะเวลาคุณทานข้าวอะไรไปเนี่ย บางทีมันออกไง
ครับครับ
ไว้จะขออนุญาตนะ
ได้ครับได้ครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับแล้วก็
ยินดีนะฮะ อ่า
คอยติดตามดูผลงานที่ลำพูนนะครับเมื่อถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอะไรที่
เออ
ที่ที่มีประโยชน์กับประชาชนเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะขออนุญาต
เออ อ่าได้
นะครับใช้เวทีนี้ในการสื่อสารให้กับประชาชน
คุณไม่ต้องห่วง ลำพูนจากนี้เป็นต้นไป ลำพูนจะไม่เหมือนเดิม จะถูกจับตาดูอย่างใกล้ชิดเชื่อไหมน้องไบร์ท
ครับยินดี
ค่ะ
รับรองได้ขอบคุณมาก
ครับยินดี ขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะ
มากครับคุณไบร์ทครับ
ค่ะขอบคุณ
อ่า
ขอบคุณครับคุณยุทธครับ
นะคะค่ะ
น้องไบร์ท